ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປອ່າເກັບພາບມຸມສູງຢູ່ເຂດເມືອງສີໂຄດຕະບອງທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເກີດໄຟໄໝ້ອ່າສາງເກັບເຄື່ອງເນາະ ສາງເກັບເຄື່ອງເກີບຂອງຄົນຈີນຢູ່ເຂດບ້ານຮ້ອງຄ້າ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງເນາະ ເອີ ເມືອງຈັນທະບູລີທຸກຄົນ ເມືອງຈັນທະບູລີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງ ຕອນສວຍຫັ້ນແຮງກວ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນໄຟໃຫ້ມັນຄ່ອຍລົງແລ້ວເນາະ ມັນເຊົາແລ້ວ ດຽວເຮົາຊິໄປເກັບພາບເບິ່ງ ເປັນບັນຍາກາດໃນອ່າຊ່ວງຫົວແລງເນາະ ມື້ສວຍຫັ້ນຍັງແຮງກว่านี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้มา <laughs> มาตอนแลง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังอ่าดับไฟอยู่เนาะ แต่ว่ามันยังบ่ทันเซาเทื่อทุกคน ควันนี่ไปทางนั้นเนาะ หลายเลย เพิ่นกำลังอยู่ตอนนี้ น่าจะควบคุมได้เนาะ เพราะว่ามันมีรถดับเพลิงมีหยังมาหลายคันอยู่ทุกคน ດຽວຂຶ້ນມາເບິ່ງ ນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາนี่เห็นแล้วเด้นี่ คือโอ้ โอ้ควันก็จะหลายเนาะ เป็นสางเครื่องเนาะ โอ้ ถือว่าดำปีกเลยทุกคน แหงเลยเนาะ เขตเมืองสีโคตรเออเขตเฮาอยู่นี่เขตเมืองสีโคตรทุกคนแล้วจุดที่ไฟไหม้จะเป็นจุดนะบ้านอันนั้นแล้ว บ้านฮอกคาเนาะ เมืองจันทะอ่าบุรีแล้วทุกคนเนาะ ทางหลังเขาก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ทุกคน <laughs> ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศในยามแลงทุกคนเนาะ แต่ว่ามันไหม้ประมาณสามโมงทุกคน สามสี่โมงเนาะ นี่เบื้องนี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะเป็นแบบนั้น บินมาเบื้องนี้ไฟไหม้เนาะ <laughs> โอ้ อันตรายทุกคนไฟไหม้ นี่อันน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรบ่มาอย่างต่างๆเนาะ ถือว่าแฮงสมควรเด้ทุกคนตามเราเอาเบิ่งเนาะอืมอันนี้เป็นภาพมุมสูงที่เราเบิ่งจากเขตเมืองสีโคตรบองเนาะ โอ้ ขิวแฮงทุกคน ขิว เดี๋ยวเราจะใส่กล้องหนึ่งเอาลงอีกช่องที่สองทุกคนเราจะซูมเนาะ ซูมให้ทุกคนได้เบิ่ง โอ้ เบิ่งเพื่ออันนี้ขี้นี่มันไหลนะทุกคน มันไหลจืดไปเบื้องนี้เนาะ ฟ้าลมไปเบื้องนี้ทุกคน แต่ว่ามันจะดักขึ้นสูงเนาะ มันจะบ่รั่วมาต่ำๆมานะ มันจะดักขึ้นสูงๆเลย โอ้ ถ้ามันรูดต่ำมานี่อันตรายเนาะ ผู้คนที่อยู่ในเขตอ่าลุ่มพันอันตรายสุดเลยทุกคน เดี๋ยวขอตั้งนี่ไว้นี่ก็เอิด ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງອ່າວິຖີຊີວິດຂອງຄົນລາວທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາທີ່ເຂດເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ເຮົາຄົງໄປເນາະ ພາບມຸມສູງຈະເປັນເຫດການໄຟໄໝ້ <laughs> โอ้ ประมาณนี้ทุกคน เมื่อกี้เราเอากล้องอันนั้นถ่ายเนาะ เอาลงช่องที่สองทุกคน เราจะเปิดเป็นสองช่องทุกคนเนาะ ช่องหนึ่งจะเป็นช่องอ่า วิถีชีวิตของคนลาวเนาะ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องปกติที่เราเปิดมาเนาะ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามช่องที่สองไว้ก็คือกันเนาะทุกคน เปิดไว้สองช่องทุกคนเพื่อเป็นการสำรองบ่แม่นหยังประมาณนี้นะทุกคนเนาะ คิวทุกคนเลย ส่ำนี้เนาะ มื้อสวยนี่แฮงเนาะ เดี๋ยวเราสิซ้อนภาพขึ้นให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เป็นภาพตอนที่มันไฟไหม้แฮงๆให้ทุกคนได้เบิ่ง แล้วก็เป็นภาพมุมต่ำอยู่ในเขตนั้นเนาะทุกคนเนาะ เป็นภาพมุมต่ำอยู่ในเขตที่เพิ่นนั้นกำลังดับเพลิงเนาะ เป็นภาพจากพ่อแม่ประชาชนหรือว่ามวลชนที่เขาเจ้าอยู่ในขอบเขตใกล้เคียงเนาะ เดี๋ยวเราสิไปอ่าเก็บเอาหรือว่าขออนุญาตนำเจ้าของคลิปเพิ่นเนาะแล้วก็มาลงเปะให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเนาะ เป็นเหตุการณ์ที่ใกล้ๆ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราถ่ายจากจุดนี้ไปก็ถือว่าไกลสมควรเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะเห็นอยู่แบบไกลๆประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นภาพมุมสูงเนาะทุกคนเนาะ อืม อันนี้เป็นบรรยากาศที่เราขึ้นมาเก็บภาพเหตุการณ์ไฟไหม้อีเนาะ อยู่เขตบ้านฮ่องค้าเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งในวันที่อ่ายี่สิบสามเนาะ วันที่ยี่สิบสามเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ทุกคนเนาะ เป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะ โอ้ ปัจจุบันนี้เหตุการณ์ไฟไหม้ไฟหยังนี่ต้องระวังเด้อทุกคนเนาะ อันตรายหลายทุกคนเนาะ อุบัติเหตุบ่แม่นหยังเนาะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว โอ้ อันตรายทุกคนเนาะ บ่สามารถเอาคืนได้ ทรัพย์สมบัติบ่แม่นหยังต่างๆที่มันตกเหี่ยเสียหายไปเนาะ ไฟไหม้ไป โอ้ เอาคืนบ่ได้เด้อทุกคน ถ้าน้ำท่วมนี่น้ำท่วมไปนี่แห้งลงมานี่ยังมาเคาะๆแคะๆแบบ <laughs> อนามัยกลับคืนมาได้เนาะ บางอย่างเนาะ แต่ว่าไฟไหม้นี่ โอ้ บ่เหลือหยังได้ทุกคนเนาะ เหลือแต่ขี้เถ้าขี้ถ่านไปเลย เจ้าของทรัพย์สินบ่เป็นหยังต่างๆก็ โอ้ สมควรเลยเนาะทุกคนเนาะ ด้านจิตใจบ่เป็นหยังต่างๆเนาะ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของเราถูกไฟไหม้เนาะ ได้รับความเสียหายบ่แม่นหยังประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยาวประมาณเจ็ดนาทีแล้วทุกคน เอาขึ้นมาเก็บภาพ เดี๋ยวเราให้เบิ่งทางเขตเบื้องนี้เนาะ นี่เขตทางเบื้องอ่า ບ້ານດົງນາໂຊກທຸກຄົນ ພາບບັນຍາກາດປະມານນີ້ແຫຼະ ຊົມວິວມື້ໄຟໄໝ້ທຸກຄົນ ອືມ ຖ້າເຮົາມາຖ່າຍຕອນສວຍໆຫັ້ນຄືຊິນັ້ນກວ່ານີ້ເນາະ ອັນນີ້ມັນມືດແລ້ວທຸກຄົນນີ້ ປະມານນີ້ ໄຟກຳລັງໄໝ້ ແຕ່ວ່າມັນກໍໂຮຍລົງແລ້ວແຫຼະ ມັນເປັນນານາ ມັນເປັນເກີບເປັນຢາງພລາສຕິກຫຼາຍທຸກຄົນເນາະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ໄຟໄໝ້ມັນ ອ່າ ດົນເນາະ ແມ່ນຫຍັງປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຂອບເຂດໃກ້ຄຽງຫັ້ນກໍຈະບໍ່ໄໝ້ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ດັບເພີງເພິ່ນກໍສະກັດຂອບເຂດຂອງໄຟໄໝ້ໄວ້ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນລາມໄປໃສ່ບ່ອນອື່ນ ຫຼືວ່າຫຼັງເຮືອນຫຼັງອື່ນເນາະຫຍັງແມ່ນຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຂດສາງເຄື່ອງເຂົາເຈົ້າມັนก็มีอันนั้นอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ น่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรบ่แม่นหยังประมาณนี้เลยทุกคนเนาะ รอติดตามเบิ่งทางเจ้าหน้าที่เพิ่นแถลงข่าวเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน ขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเนาะ ถ้าเราเว้าอย่างผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคน สบายดี.